สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวมา มอบของรางวัลกันนะครับ
เบียร์ก็ของตาลังเดียวไง standard อย่างเดียว
นี่นะครับของรางวัลวันนี้มีอะไรบ้างมีท่อช่างตะ ท่อช่างเสือเสือท่อซิ่ง
ที่หนึ่งครับหนึ่งรุ่นใครรุ่นมันครับ
อ๋อหนึ่งรุ่นใครรุ่นมันโอ้ลองถือว่ารางวัลใหญ่เหมือนกันนะครับ
รุ่น standard อะ
ปานบสปริงอ่ะ มีท่อแล้วก็มีสปริงแล้วก็อะไรอีกนะ เงินรางวัล
ทงมาพ่อลง
เปล่า
เขาบอกว่าเขาฝากให้รับไปเลยเขาบอกเลี้ยงเบียร์ไปเลยอ่ะ
เลี้ยงใครหนูใช่ไหม อ๋อนึกว่าเลี้ยงหนูเอามารับแทนเขา
เขาเดินบอกตรงนั้นอ่ะ
เอามารับแทนเขางั้นน่ะ
ไอ้ธงรับ
อะไร
ที่สี่เหรอที่สี่ standard
ที่สี่ standard
ที่สี่ในรุ่น standard นะครับ
เอาค่าสมัครขึ้นไป
อบตฮุกไว้แจกได้มึง
ที่สี่ก็มีรางวัลนะครับก็เป็นนี่โอ้สุดยอด
เท่าไหร่ครับ200
จากทีมไหนนะครับ
ช่างนบค่ะ
ช่างนบที่สี่
ช่างนบ
ที่สี่
นบสปริงสายโหด มาในนามของสปริงสายโหดนะครับที่สี่นะครับในรุ่น standard นะครับ
เอ็ม
ที่สามพีเอ็มละลายเหล็ก
300
300จากทีม ช่างตะบางละกำนะครับแหมกะว่าจะเอาท่อมาแจกเขา กะว่าจะเอาท่อกลับคืน
ยกขึ้น
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรแต่มั้ง โออิชิ โออิชิ
ที่สอง standard ช่างตะ
อันนี้เป็นแค่กล่องเฉยๆนะครับข้างในไม่ใช่นะครับครับโอเค
ที่หนึ่งช่างธงหก
ที่สองนะครับได้โออิชิไปหนึ่งลังนะครับ
หนึ่งใบขอท่อหนึ่งใบด้วยค่ะ
หนึ่งใบ
ท่อ
ไหน
เอาเป็นของช่างเสือปะ
เสือ
ครับอันนี้ในรุ่น standard ได้ท่อช่างเสือนะครับ
เดี๋ยวให้เจ้าของ
ช่างเสือ หาเจ้าของมอบนี่นะครับ
ใบหน่อยนะครับ
แม่
เสือท่อซิ่งนะครับ
standard
ที่หนึ่ง standard
ได้แก่อู
ช่างธงครับ
โอช่างธง จากที่นี่เนาะ
ค่ะ
เจ้าถิ่น
ครับเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นได้นะครับ
ช่างเสือไปนะครับ
โอเค
รุ่น open
โอ้โหได้ท่อเลยนะครับถือว่า
แบกงามแปด
แบกงามครับ
แบกงาม
ต่อไปในรุ่น open นะครับ
แบกงามแปด
แบกงามแปด
ได้300นะครับ
300 บาท
ก็
open ใหญ่หน่อยครับรุ่น open ใหญ่หน่อย
open ครับ โอ้ช่างธงเหมือนกันอ๋อช่างธงได้ไปถึงรุ่นทั้ง open แล้วก็ standard เลยนะครับ
ครับ
ครับ
ทีมช่าง
ที่สาม
ได้เงินรางวัล500
ที่สาม
ช่างพง
ลั่นทุ่ง ลั่นทุ่งนะครับ
ไปเท่าไหร่นะ
500 บาท ขอบคุณมากนะครับ
จิ้มครับ
ช่างจิ้มค่ะ
ช่างจิ้มได้เงินสด 1,000 บาท
โอ้บัววันนะครับ
บัวหวานครับ
จิมบัววันนะครับมาจากสุพรรณได้ มีรางวัลติดตัวไปด้วยนะครับ
1,000บาท
ที่สอง open นะครับ
รางวัลที่หนึ่งเขา
นี่
สายควัน
โรเบิร์ต
open ได้แก่สายควัน
<laughs> ตบมือพี่หนึ่งหน่อย <laughs> นี่นะครับผม <laughs> โอ้
ที่หนึ่งได้ท่อของช่างตาหนึ่งใบ
ที่หนึ่ง open นะครับ
ที่หนึ่ง open
สุดยอดนะครับเจ้าแห่งความแรงนะครับในสนามนี้
ได้รับ
ดูตู้ด้วย
ช่างตะบางละกำนะครับจากพี่หนึ่ง
ที่หนึ่งสายควันนะครับจากสุโขทัย รับไปนะครับผม
พี่หนึ่งเนาะไม่ใช่โรเบิร์ตนะ <laughs> จากพี่หนึ่งหนึ่งมันนอกนะครับหนึ่งสายควันนะครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ
ครับ
ฟ้าเปิดดีๆให้ฟ้าเปิดดีๆก่อนค่อยลุยกันใหม่
ครับ
แต่ตอนเนี้ยไม่ต้อง
<laughs>
ต่อไปดูคู่พิเศษเรียบร้อยแล้ว
มีคู่
คู่พิเศษ จะมีคู่พิเศษนะครับ นี่ดาดครับ ดาด97
หนูนิดจะได้ขับไหมวันนี้ <laughs> เอารถกลับหมดแล้ว ไว้วันหลังดีกว่า นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวถาม อะไรนะคู่พิเศษอะไรนะ
ช่างบวงกับช่างธง
อันนี้เดิมพัน
เชือกอยู่นั่นแหละ
เขาเดี๋ยวนะพี่ไปไหน
400,000 บาท 400 <laughs> นะครับ
พี่มีติดปลายนวมไหมเนี่ยคู่นี้
วันนี้มีติดปลายนวมครับช่างธงครับช่างธงครับปลายนวมเปล่า
มีไหมพี่
ไม่ร้อนแล้วครับต้องเปิดโชว์แล้วครับ
นี่ช่างธง
ตอนนี้ให้ลูกน้องเขาเดิมกันแต่ผมไม่มี
อ๋อ
เคลียร์กันอยู่ลองเฉย
อ๋อลองเฉย
แหม
เฮ้ยเบียร์สักคนละลังไม่ดีเหรอเอาเลยงั้นเราไว้ซื้อกินต่างหาก
ปลายนวม
วันนี้กูได้กินด้วยนะ กูได้กินเลยดีมาก
ก็คนก็ทยอยกลับกันเยอะแล้วนะครับหนูนิดวันนี้คงจะไม่ได้ขับ วันนี้เดี๋ยว
เอาไว้โอกาสหน้า
ใช่เดี๋ยววันไหนมีย่ำนาทักบอกพี่สันมั่งเลย อยากเห็นบ้าง <laughs> มาป่ะพี่เอมาดูเจนิดเขาย่ำนาป่ะ
พี่สันเลาะอะไรมาหาเจนิดอีกเนี่ย มีเรื่องสนายแน่เราเนี่ย
ไม่อยากเพราะว่า ไม่ได้ขับไม่มีรถ
เดี๋ยวเพื่อนเนาะ
รถมัน รถกลับหมดแล้วลืม
ขาเขาไหม้ไปแล้วอ่ะ
โอ้อดเลยอดให้เจนิด
ครับ
ให้ดูเลยนะครับ
ไม่เอาไว้โอกาสหน้าก็ได้พี่
ไว้โอกาสหน้าดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวไว้มา
เดี๋ยวก็มีมาอีกเนาะแถวนี้บ่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องตัวต่อตัวกับบิสันเลยนะ
อ่า
ใครบางอาจว่าบิสันขับรถอู่ไหนก็ไม่แรง เนาะเดี๋ยวขอเดิมพันกับเจนิด
อะไรเดิมพันอะไร
แข่งกันได้ไง
มีอะไรวงเงินอะไรไหม
ต้องมี
กี่บาท
เสื้อตัวหนึ่ง เสื้อพีเอสายทำมาหากิน
ได้
เอามาแจก FC ด้วยนะ แจก FC ด้วยนะ
อย่าเยอะหมด
<laughs> ขอขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานวันนี้ก็มาหลายทีมมากนะครับพี่ ช่างตะก็ได้ไปถึง2รางวัลเลย กลับไปบ้านเมากลิ้งอีกแล้ว ได้โออิชิไปลังหนึ่งนะครับแหม
วาซาบิด้วยขึ้นจมูก
วาซาบิใช่ไหมอันนั้นมาซูชิ โอ้โหพี่เอไม่รู้เรื่องอะไรเลย จะรอดูคู่ปลายนวมน่ะติดปลายนวมอ่ะพี่เอ มีไหมมีมาไหม รอดูปลายนวมถ้าไม่มีพี่สันจะได้กลับบ้าน คู่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอมีรอบ พิเศษนะครับ เดี๋ยวมีคู่พิเศษแน่นอน มีวงนอกนะครับ แต่ว่าวันนี้หนูนิดไม่ได้ดู <laughs> พลาดอย่างแรงเพราะว่าเก็บรถเขาเก็บรถ ขึ้นกันหมดแล้วนะครับ ของช่างตะก็มีพังกันไปหลายคันนะครับ <laughs>
ไปนั้นไม่เอาเงี้ยหรือ
ลองอยู่
คันนี้ใช่ไหม คันนี้หรือเปล่านะครับ มีนอกรอบ เดี๋ยวอาจจะต้องมี คลิปให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปมอบของรางวัลเนาะ โอเคครับก็วิดีโอคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ